สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eastern War Board Game ครับ วันนี้อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะมีอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ มาสี่ทับ แล้วก็อัปเดตเยอะสำหรับอัลตร้ามาดูอัปเดตน้อยกันก่อน อัปเดตน้อยครับ ก็จะมีของ Imperial Agent จะเป็น Aquila Kill Team ซึ่งจะเหมือนกับของ Deathwatch Deathwatch ก็จะอัปเดตเหมือนกัน แต่ว่าไปอัปเดตตรง Decimus Kill Team ซึ่งก็คือเป็นกองเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละทับก็เลยคนละชื่อ อ่าทีนี้อัปเดตใหม่เขาอัปเดตอะไรขึ้นมานะครับ ง่ายๆก็คืออัปเดตตรง keyword ครับ สังเกตว่าตรง keyword จะมี Tacticus แล้วก็ตรงส่วนของ Gravis Veteran จะมีคำว่า Gravis ขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านี้ Gravis Veteran เนี่ยจะไม่มี tag Gravis หมายความว่ากองนี้จะสามารถขึ้น Impulsor ได้ พอปรับมาเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้กองนี้ไม่สามารถขึ้น Impulsor โอเค นี่คือจุดเปลี่ยนของ สองกองนี้ก็คือมีแค่ปรับ keyword เฉยๆ อย่างอื่นเหมือนเดิมหมด ก็ Decimus App ก็จะมีการแก้เรื่อง Infernus Heavy Bolter เนี่ยให้ เอ พี ลบสองแล้วเป็น สาม damage แทนที่จะเป็นลบหนึ่ง สอง damage แบบ Aquila Kill Team ซึ่งกองนี้ปืน Heavy Bolter กระจอกมาก อ่ะต่อมาปรับน้อยเหมือนกัน สองทับ เป็นอัปเดตมากกว่าที่จะเป็นปรับนะครับ ก็คือมี Space Wolf กับของ Tau อ่ะมาดู Space Wolf ก่อน Space Wolf เนี่ยก็คือจะเพิ่ม Wolf Scout เข้ามากอง Wolf Scout ทุกตัวจะถือปืน Plasma Pistol แล้วก็มีตัวหนึ่งสามารถไปถือ Plasma Gun ได้ จะมี Rapid Fire เพิ่ม ก็กองนี้ ร้อยห้า แต้ม ก็โดยรวมก็คือเป็นกอง หก แล้วก็สามารถอัปเกรดเป็นกอง สิบสอง ได้ ส่วนในเกมใหญ่จะเป็นยังไง ตัวนี้เป็นอัปเดตมาเฉยๆ ไม่ได้เป็นแก้อะไรอ่ะมาดูของ Tau ครับ เหมือนโดน nerf มา ส่วนที่เพิ่มเข้ามาจะเป็น Stealth Battle Suit ซึ่งของเดิมก็มีอยู่แล้ว ก็คือแก้มาเป็นกอง ห้า เพราะว่าเดี๋ยวโมเดลใหม่เขาจะเข้าน่าจะอาทิตย์หน้า หรืออีก สอง อาทิตย์ข้างหน้า อ่า อันนี้ก็ปรับมาให้เตรียมตัวไว้ก่อนเลย ห้า ตัว ร้อยสิบ แต้ม ก็คือจากเดิม สาม ตัว แปดสิบ แต้มเนี่ย ปรับแต้มขึ้นมา ซึ่งมันทำให้กองเนี้ยเล่นยากขึ้น เพราะว่าของเดิมเนี่ย แปดสิบ แต้มเราไม่ค่อยเสียดายกับตัวมันเท่าไหร่ แค่โผล่หน้าออกไปเล็ง มันก็หมดหน้าที่แล้ว แล้วก็ถึงตายก็อาจจะไม่ได้เสียดายขนาดนั้น แต่พอเป็น ร้อยสิบ แต้มเนี่ย มันมีตัวเปรียบเทียบเรื่องแต้มในการเป็นตัวเล็งเนี่ยเยอะขึ้น เพราะว่าแพทปัจจุบันเนี่ย ตัวที่เราจะเอามาใช้เป็นตัวเล็งเนี่ย ตอนนี้จะมีอยู่ สอง ตัวก็คือจะมี Stealth Battle Suit เนี่ยแหละ กับตัวของ Pathfinder ซึ่งอยู่ที่แผนการว่าจะจัดยังไง เพราะว่าสอง สองตัวนี้แต้มไม่ได้ต่างกันมาก Pathfinder จะยิงแรงกว่า ในขณะที่ Stealth Suit จะ ทำให้ได้ reroll hit roll กับ wound roll of one ก็ต้องมาติดตามกันดูว่า ห้า ตัว ร้อยสิบ แต้มเนี่ยจะโดนถอดทิ้งไปเลย เพราะโดยส่วนตัวก็ว่าแต้มเยอะไปอ๋อแต่ว่ามี keyword marker light เพิ่มขึ้นก็ได้ เพราะของเดิมจะไม่มี keyword marker light นะครับ แต่ว่ามันก็ติด marker drone อยู่แล้ว นี่ก็มี marker drone มาติดให้ ก็อาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ แค่ advance เราเล็งได้คือส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเอากองนี้ไป advance เล็งเท่าไหร่ เพราะว่าเราแค่ขยับโผล่หน้าออกมาตัวเดียวมอง เอาไปเล็ง line of sight ให้เห็นแล้วก็หมดหน้าที่มาแล้วครับ มันไม่ได้ยิงพอเป็นแบบนี้อาจจะใช้งานยากขึ้น ก็คือของเดิมเนี่ยมันเป็นกองสามกองหกนะกองหกร้อย ร้อยยี่สิบกองสามแปดสิบคือพอเหลือห้าตัวเราเป็นร้อยสิบแต้มเนี่ย พอไปเทียบกับกองหกแล้วร้อยยี่สิบแต้มกองหกมันดูดีกว่า อ่ะ นี้ก็ต้องไปรอดูว่าพวกนักแข่งเนี่ยเขาจะจัด อ่ะ ผ่านไปแล้วสี่ทับกับอัปเดตเล็กน้อย มาดูอัปเดตหนักๆกันบ้าง อัปเดตเยอะจะเป็นของ Space Marine ก็คือเป็น Ultramarine เลย ก็คือเป็นของขายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่ามันติดที่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมันมีแข่งใหญ่นะพอมีแข่งใหญ่เนี่ยเขาก็เลยยังไม่อัปเดตพวกนี้เข้ามา เพราะว่ามันจะมีผลกระทบ เขาก็เลยยังไม่อัปเดตมาให้อ่าพออัพมาให้เนี่ยเขาแถม detachment มาให้อันนึงด้วย เป็นของ Ultramarine เลย Blade of Ultramar โอเค เดี๋ยวเรื่อง Data Sheet เราคุยกันทีหลัง เรามาดู detachment ก่อน detachment นี้พูดโดยสรุปทั้งหมดก็คือ มันคือ Gladius Task Force ที่ถ้าเราใส่ Marneus Calgar เนี่ย เราจะสามารถเลือก Doctrine ซ้ำได้นะครับ แค่นั้นเลย แล้วก็ Stratagem จะมีการถอดเอา Fight on Death อ่าที่จ่ายสอง ซี พี เราสามารถ fight ถ้าเราตายได้ เอาออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นหนึ่ง ซี พี Subtract two wound ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง strength เยอะกว่า toughness เรา อ่ะมากกว่าหรือเท่ากับ อ่ะถามว่าดียังไง มันจะดีกับพวกตัวใหญ่ๆนะครับ พวกอาจจะเป็นพวกรถถัง เป็น Dreadnought พวกนี้จะได้รับผลจาก gem เนี้ยดีมาก เพราะว่าปืนส่วนใหญ่เวลายิงใส่พวกรถถังเนี่ย strength จะอยู่ สิบสอง สิบสี่ ซึ่งเช็คเทียบเนี่ยก็จะเช็คอยู่ที่ประมาณ to wound สามบวก พอกด gem นี้ก็จะเป็น สี่ บวก ไม่ค่อยมีปืนที่ strength แบบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เท่าไหร่ อันนี้คือสรุปของ Blade of Ultramar ครับ มีแค่นั้นเลย ง่ายๆ ก็คือใส่ Marneus Calgar Doctrine ซ้ำได้ นอกนั้นเหมือนเดิมหมด ต่อมาที่อัปเดตก็คือแก๊ง Ultramarine ของใหม่สามกองก็คือเป็น Marneus Marneus Calgar แบบเกราะ Terminator ก็คือหน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่าง Ability เหมือนเดิม Lead ได้ก็เหมือนเดิม ก็คือ Lead Lead ได้ทุกอย่างที่มี แต่ก็จะมีเขียนยกเว้นว่าอ่า Marneus Calgar เนี่ยมีได้แค่หนึ่งตัวในทัพนะ เพราะว่าเราจะมี มานัสคาวกาสอง Data Sheet ครับ ก็คือมี Data Sheet ที่มี Victrix Guard ติดมาด้วย สอง ตัว อันนี้จะ สองร้อย แต้ม ส่วนมานัสคาวกาที่เกราะ Terminator เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม ก็คือลดลงมา หกสิบ แต้ม แต่ว่าจะเสียบอดี้การ์ดคู่ใจไป สอง ตัว อ่า ต่อมา คาโตซิคาเลียส อ่า อันนี้อาจจะแบบเห็นผ่านๆกันแล้ว ก็คือ lead ได้แค่ Victrix Guard นะ แล้วก็ถ้า Victrix Guard เนี่ยมีมานัสคาวกาอยู่ เราก็สามารถเอาคาโต้เข้าไปจอยด้วยได้ คาโต้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มนะแล้วก็ทิกเฮอร์เนอร์การ์ดนี้จะเป็นกอง สาม กับกอง หก อ่า เราจะไม่สนว่า จะมี Chapter Ancient หรือว่า Chapter Champion อยู่ในกองนั้นไหม แต่ว่า สาม ตัว หนึ่งร้อยสามสิบ แต้ม แล้วก็ หก ตัวจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แต้มนะครับ ตรงนี้มันน่าสนใจยังไง มันน่าสนใจตรงที่ว่า ทั้งคาโต้ทั้งคาวก้าเนี่ยมีสอง Data Sheet ทั้งคู่เลย โต้จะมีเป็นกัปตันซิคาเลียสกับคาโต้ซิคาเลียส ส่วนของคาวก้าก็คือมี มานัสคาวก้ากับมานัสคาวก้า in Armor of Antilochus ซึ่ง combo Victrix Guard เนี่ยที่ที่หลายๆคนคุยกันเนี่ย มันเป็นในแง่ของ การที่ว่ามานัสคาวก้าเนี่ย เป็นตัวเดียวนะ แล้วก็ มีคาโต้ตาม แล้วก็มี Victrix Guard หกตัว ทีนี้ พอมันสามารถใส่คาวก้าที่มี Victrix Guard สองตัวที่ถือโล่ได้เนี่ย มันทำให้กองนี้ไม่ไม่แพ้พวกที่มี เอ พี สูงๆแล้ว เพราะว่าพอเจอ เอ พี สูงเนี่ย มันก็เอาไอ้ Victrix Guard ของคาวก้าที่ invul สี่บวกรับกระสุนแทน เพราะว่าต่อให้เจอ เอ พี ลบห้าลบหกเนี่ย มันก็สามารถรับได้ด้วยการเช็ค invul save สี่บวกอย่างเดียว ก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดยังไงนะครับ ก็คือยอมเพิ่ม หกสิบ แต้ม เพิ่มมา สอง ตัวแล้วเราได้ประกันชีวิตเพิ่ม หรือยอมลด หกสิบ แต้ม ถูกลงแต่ว่าไม่มีประกันชีวิต อยู่ที่การตัดสินใจของคนจัดทำนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบตัว สองร้อย แต้ม ก็อัปเดตแค่นี้ครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ